ท่านนายกท่านไม่ใช่เจ้าพ่ออสังหานะครับเจ้าพ่ออสังหาตัวจริงคือกองทัพบกนะครับธุรกิจกองทัพมีอะไรบ้างครับเคยพูดไปแล้วโรงแรมห้าดาวไม่ใช่ห้าสิบที่แล้วครับตอนนี้ผมอัปเดตเป็นแปดสิบที่แล้วปั๊มน้ำมันปตทหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งให้เช่าพื้นที่ในปั๊มกำไรมหาศาลสนามกอล์ฟเจ็ดสิบสี่สนามสนามม้าสนามมวยบลาบลาเต็มไปหมดสวนปาล์มเหมืองหินโรงไฟฟ้าโรงผลิตน้ำประปาห้องเย็น ห้องคาราโอเกะ วี ไอ พี รถขนส่งมวลชนร้านเหล้า ครั้ง ที่แล้วสมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์ท่านสุทินเป็นคนอภิปรายต่อจากผมและท่านก็เอาเนื้อหาที่ผมอภิปรายไปใช้ในการสรุปด้วยเพราะว่าท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้าน เรื่องของธุรกิจกองทัพ ซึ่งผมก็รวบรวมมานะครับจำนวนมากเลยที่ได้ ชี้แจงไปแต่ว่ามันมีมากกว่านั้น ยังมีสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดอีกเยอะเลยครับผมทบทวนของเก่านิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ของเก่าเนี่ยกองทัพมีที่ดินราชพัสดุ หกจุดสองห้า ล้านไร่เอาแค่กองทัพบกก็ห้าล้านไร่เข้าไปแล้วเขาเอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่เอาไปทำธุรกิจครับ ท่านนายกท่านไม่ใช่เจ้าพ่ออสังหานะครับเจ้าพ่ออสังหาตัวจริงคือกองทัพบกนะครับ ธุรกิจกองทัพมีอะไรบ้างครับเคยพูดไปแล้วโรงแรมห้าดาวไม่ใช่ห้าสิบที่แล้วครับตอนนี้ผมอัปเดตเป็นแปดสิบที่แล้วปั๊มน้ำมันปตทหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งให้เช่าพื้นที่ในปั๊มกำไรมหาศาลสนามกอล์ฟเจ็ดสิบสี่สนามสนามม้าสนามมวยบลาบลาเต็มไปหมดสวนปาล์มเหมืองหินโรงไฟฟ้าโรงผลิตน้ำประปาห้องเย็น ห้องคาราโอเกะ วี ไอ พี รถขนส่งมวลชนร้านเหล้า แต่วันนี้มีมากกว่านั้นครับสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดยังมีฟรีทีวีอีกสองช่องที่ยังไม่ได้พูด ยังมีสถานีวิทยุอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกช่องที่ผมก็ยังไม่ได้พูด ยังมีแท่นขุดเจาะน้ำมัน ที่เชียงใหม่ที่ผมก็ยังไม่ได้พูดขอขอขอโทษครับขอขอกลับไปอีกทีขออีกหน้าหนึ่งครับ ท่านทราบไหมครับว่าทหารไทยเราเป็นนักขุดด้วย คนขายเครื่องจักรบอกกับผมว่า ลูกค้าเขาทุกคนที่ซื้อเครื่องจักรไปเปิดใช้งานเครื่องจักรยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดมีที่เนี่ยแหละที่ซื้อไปใช้แค่แปดชั่วโมงต่อวัน เท่านั้นยังไม่พอครับท่านประธาน โรงพยาบาลกองทัพมีโรงพยาบาลอีกห้าสิบเจ็ดที่ กำไรโรงพยาบาลนี่มันก็เยอะนะครับ ไม่รู้เงินไปไหนหมดธุรกิจมิวเซียมทำธุรกิจมิวเซียมด้วยนะครับมีธุรกิจมิวเซียมพิพิธภัณฑ์อีกหกสิบสี่ที่ทั่วประเทศ มีการมีธุมีธุรกิจปลูกผักขายชื่อว่าทหารพันดี ท่านอาจจะเคยได้ยิน ก็คือใช้พื้นที่ที่มีนั่นแหละเอาไปปลูกผักด้วยค่าแรงก็ฟรี เอ่อเมล็ดพันธุ์ก็ฟรีน้ำก็ฟรีเครื่องยนต์เอ่อรถรถยนต์ที่ใช้ก็ฟรีน้ำมันฟรี แล้วก็เอาผลผลิตไปขายในตลาดนัดแข่งกับแม่ค้าพ่อค้า ในราคาที่ถูกกว่า มีรถหวานเย็นแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วแม่ค้าพ่อค้าก็ ก็ต้องรอวันที่ท่านไม่มาเขาถึงจะขายได้ใช่ไหมครับ เงินไปไหนไม่รู้ครับเนี่ยเข้ากระเป๋าใคร ยังมีอีกครับท่านประธาน อันนี้กำลังมาเลยเพราะว่ากำลังโปรโมทหนัก Army Land อันนี้ไม่ใช่โปสเตอร์หนังนะครับ อันนี้คือ พี อาร์ ของกองทัพบก Army Land คืออะไรครับท่านประธาน Army Land ก็คือ อีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังโหม พี อาร์ อย่างหนักจากเป็นนโยบายของผบทบนะครับที่พัฒนามาจาก สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวดำเนินงานโดยสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา กองทัพบก ไม่ได้อยู่ในกระทรวงท่องเที่ยวกีฬานะครับอยู่ในกองทัพบก จริงๆไม่ได้มีแค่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 ที่เดียวนะครับแทบจะทุกกรมมีกรมส่งเสริมการท่องเที่ยวหมดกรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทหารราบกรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ทหารช่างทหารพระมีกรมส่งเสริมท่องเที่ยวกันหมดเลย แล้วก็ทุกกองทัพไม่ว่าจะทัพเรือบกอากาศ น่าจะเกินสิบ ยี่สิบสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวแน่ๆครับเขาทำอะไรครับเขาก็เอาที่ดินที่เป็นของกองทัพนั่นแหละ เปิดเป็นปรับปรุงให้มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสองร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศเพื่อเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้สองร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ ทำมานานแล้วด้วย ด้านบนซ้ายมือเป็นการร่วมมือกันระหว่าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับ ทบซึ่ง งบประมาณในการปรับปรุงสองร้อยกว่าที่นี้ก็เป็นงบประมาณจากกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ คือจะให้คนมาเที่ยวที่ตัวเองยังเอางบคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับซื้อกระจายเลยครับซึ่งผมไม่ทราบจริงๆว่าซื้ออะไรไปบ้างแต่แต่มันเยอะมากๆแน่ๆเพราะว่าแต่ละท่านท่านจัดเต็มหมด อาร์มี่แลนด์ลองไปดูนะครับมีวิชาสหายด้วยนะครับพาไปเลี้ยงหมามีวิชาเอาตัวรอดด้วยนะครับ สอนเราให้ใช้ให้เราไปใช้ชีวิตในป่าเผื่อวันหนึ่งเราอาจจะหลงป่าใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ วิชาพิษวิทยาก็คือสอนให้เอางูมากัดกัดเราเล่นแล้วเราจะได้ต้านพิษได้ในอนาคตอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไร แหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารมีทุกที่ สองร้อยที่ที่ผมบอกน่าจะเป็นตัวเลขเมื่อสองปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับแผนพัฒนามีทุกปี แต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานนี่ไม่ใช่เหรอครับ ที่เราคาดหวังจากกองทัพ นี่ไม่ใช่เหรอครับหน้าที่ของทหารอะ แล้วไปทำอะไรครับ อีกอีกกิจการนะครับอีกธุรกิจหนึ่งตอนนั้นมีคลัสเตอร์ที่สนามมวยลุมพินีโอ้โหผบทบตอนนั้น สั่งปลดนู่นนี่นั่นแทบจะปิดแล้วก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้วจะให้เอกชนมามาทำแทน วันนี้ผบทบคนใหม่ก็ทำอย่างนั้นแหละครับเอาเอกชนมาทำแทนไปทำสัญญากับเขาเรียบร้อย ทำสัญญากับวันแชมเปี้ยนชิพดังนะครับเรตติ้งดีมากเลย กำไรไปไหนหมดก็ไม่รู้ ไม่ไม่ได้ทำสัญญากับธนารักษ์นะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่ขึ้นมาศูนย์พัฒนา เมื่อสักครู่นะครับผมอ่านไม่ทัน ยังไม่พอครับมีอีกศูนย์หนึ่ง ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินีอ่ะมีอีกศูนย์หนึ่ง ศูนย์การท่องเที่ยวเชิงกีฬาวัฒนธรรมการต่อสู้ป้องกันตัวคนละอันกับเมื่อกี้นะคนละอันกับไอ้ท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะอ่ะไม่เป็นไรคนละจังหวัดกันไม่เป็นไร ศูนย์การเรียนรู้ฝึกอบรมศิลปะมวยไทยอ่ะแย่งงานกรมพละศึกษาแล้ว พิพิธภัณฑ์มวยไทยไปกันใหญ่ละไม่รู้ไม่รู้กองทัพนี่ไปเก่งเรื่องมวยไทยมาจากไหน มีการอนุมัติให้แข่งร่ายรำมวยไทยด้วยตั้งแต่เอาบัวขาวไปรำที่หัวหินมานี่ก็ก็คือจัดหนักเลยทีนี้งบประมาณ ทำมวยไทยนี่คือนโยบายนะครับให้เป็นกีฬาประจำชาติไทยคิดว่าตอนนี้มันเป็นกีฬาประจำชาติอะไรกันครับเนี่ย ถึงต้องทำเนี่ย แผนเผยแพร่มวยไทย เผยแพร่ให้ใครครับ ใครก็รู้จักมวยไทยทั้งนั้นอ่ะ มันงบประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับ เผยแพร่เพื่ออะไรเพื่อขยายผลไปยังชุมชนรอบค่ายทหารและประชาชนโดยทั่วไปยังไงอ่ะผมนึกไม่ออกอ่ะมันไปถึงประชาชนยังไงอ่ะ ว่างมากครับปัจจุบันนะครับไม่มีการเล่นการพนันในสนามมวยแหมผมอยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศส สนามมวยไม่มีการพนันแล้วมันจะเป็นสนามมวยยังไงครับ เขาแค่ไม่เขาแค่ไม่แทงมวย หน้าสนามเท่านั้นเองเขาแค่แทงในโทรศัพท์ แต่มันไม่ได้แปลว่ากิจการสนามมวยของท่านมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการพนันท่านหนีไม่พ้นคำว่าทหารเปิดบ่อนหรอก นี่คือกองทัพเปิดบ่อนชัดๆ ขอขออนุญาตขอกลับไปนิดนึงครับ ทำไมถึงหัวเกรียนๆกันหมดรู้ไหมครับ เพราะต้องเกณฑ์คนเกณฑ์กำลังพลมานั่งดู เพราะถ้าหากว่าจำนวนลูกค้าเนี่ยที่เป็นประชาชนมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่มันจะเข้าข่ายที่จะเป็น สวัสดิการเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์ ซึ่งยังไงมันก็เกินเพราะท่านเปิดให้เข้าให้กำลังพลเข้ามาชมฟรีแค่ตอนกลางวัน ตอนเย็นท่านก็ให้ประชาชนทั่วไปเข้า ท่านท่านเลี่ยงไม่พ้นหรอกครับไม่ต้องหัวหมอธนารักษ์ต่างหากที่ไม่ยอมทำอะไรเลย นี่คือนโยบายหลักของผบทบครับนโยบายสนามมวยปลอดการพนันซึ่งผมบอกไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีสามแผนปฏิรูปแหม ท่านน่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่าพัฒนาร่วมกันนะครับ แต่ที่ผมอ่านแล้วขัดใจครับท่านประธานคือเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ คือเจ็ดแผ่นเนี่ยมันก็น้อยมากอยู่แล้ว แต่จะหาคำว่าปฏิรูปกองทัพเนี่ยโหหาอีกพักใหญ่ครับเพราะมันแทบจะไม่มีเขียนไว้ เราเลือกตั้ง เราเราเราแค่เลือกตั้งชนะแล้วก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับ คืออย่างนี้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดเรื่อง ปฏิรูปกองทัพใช่ครับแต่ว่าก้าวเอ้ยแต่เพื่อไทยก็พูดพูดมาก่อนเราด้วยก่อนจะมีก้าวไกลก่อนจะมีอนาคตใหม่ด้วยซ้ำ เราเลือกตั้งมาเราชนะนะครับแต่เราจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ ท่านเลือกตั้งมาชนะแต่โดนทหารยึดอำนาจ กลับมาเลือกตั้งอีกรอบนึงโดนยึดอีกรอบนึงอีกสองรอบติดเลย เราก็คิดว่าท่านจะเป็นแกนนำเป็นแนวหน้าในการปฏิรูปกองทัพเป็นหัวหอกที่จะแก้ไขปัญหาประเทศเรื่องนี้ แต่ท่านเชื่อไหมครับ เจ็ดแผ่นสิบสี่หน้าไม่มีคำว่าปฏิรูปกองทัพอยู่ในนี้เลยสักคำเดียว คืออะไรครับท่านประธาน รัฐบาลข้ามขั้วมันมันมันง่ายมันเดาง่ายขนาดนี้เลยครับว่าเขาจะไม่ทำเนี่ย บอกบอกตามตรงนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพอย่างเดียวจริงๆมันก็ทั้งฉบับแหละ คือสำหรับผมมันกลวงมากมันเบามาก แล้วมันก็สั้นอีกต่างหาก อ่าแล้วไม่รู้ท่านจะทำอะไรไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา ไอ้นโยบายจำนวนมากที่ท่านเคยพูดไว้ท่านลืมมันไปหมดแล้วท่านไม่เขียนไว้ในนี้เลย คือถ้าจะลืมง่ายขนาดนี้ผมแนะนำท่านลืมอีกเรื่องหนึ่งสโลแกนครับ คิดใหญ่ทำเป็นเนี่ย นี่ไม่ได้คิดใหญ่เลย แล้วถ้ายังทำไม่เป็นอีกเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว